老人家在用菜啊。
อุ้ยมีหอยทอดด้วยอ่ะ นี่ค่ะ我们四个人里面是吗？
อันนี้แน่ๆ
คือ
อันนี้ใช่ไหม
อืม
อันแรกใช่ไหม
哦，你好，这个是怎么点都可以，我们就在这里吃。哦，ร้อยหกสิบอ่าอ่าย่อไอ้ส้มเอา
ช้อนมาหน่อย
น้ำดำดำมาหุยพลังลังลังพลังลังลมพลังลม
อืม
ไม่เป็นไรอ่ะ
กินแล้วนะ
ช้อน
ช้อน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 
อุ้ยชิมอันนี้ก่อนอืมอร่อยอันเนี้ยต้องขอช้อน
คือไทย
ไทยไทยยังนี่ค่ะเสี่ยวหลงเปาอืม
สั่งอะไรอีกอย่างหนึ่ง
เออ ไม่สั่งแค่นี้
เหรอเฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอืมอืมต้องต้องสดน้ำมันให้แบบอืม
ฝันที่เป็นจริงฝันที่ไม่กล้าฝันเอามาอีกสิบเอาชมพู่ให้หน่อย
โอ้หอยทอดอันนี้เขาเรียกว่าออส่วนเหรอหรือว่าหอยทอด
ไก่ทอด
อืมอันนี้อร่อยนะ
อร่อยหมดเลย
อืม
อันนี้อร่อยเนี่ย
อันเหลืองๆนี่กรอบมากเลยอะ
ได้สูตรใหม่ละ แค่ใส่ขิงลงไปทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม ซุปเมื่อวานก็อร่อยนะ อันนี้อร่อยมาก อืม อร่อยไหม โอเคไหมรสชาติ
หวานไปหน่อย
เออมาเอาหวานๆหน่อยเนาะ
ยังมีอีกร้อยแปดร้านที่เราต้องกิน
ใช่ พอ หมดแล้วครับ
นี่กินให้หมดดิ
โก อันอร่อยมันหมดแล้ว อืม อ้ำ
หิวน้ำ
เออเออเหมือนกัน โอเค ไปกันต่อ เนี่ยน้ำส้ม ระวังเชือกส้ม อุ๊ยไอติม หืม หืม โอลาลาลา เฮ้ย หางหูรูด
มันจะเหนียวปะ
เอาที่มันเป็น
เอาไหม
มะเขือเทศอะ
มันไม่มีใครแดกหรอกมึงต้องแดกที่มันมีมะเขือเทศอันเดียว
เออเอาที่มันมีมะเขือเทศอันเดียวก็ได้ อันนี้ป่ะล่ะ
เออ
ใช่ไหมอันนี้คือทุกคนจะกินใช่ปะเออแต่เอาที่มันเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้อะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
หกสิบบาท
อ๋อ
ถือไว้
ถังหูลู่ที่เกาสงนะครับ
ไข่แบบมันกลาง
อืม โอเค แล้วเราก็จะมากินกันเลย เฮ้ย ให้กินสตรอเบอรี่ เนี่ยแบบเนี้ยอร่อยนะ เคยกินปะเนี่ย
刚才看那个肉夹。
อุ้ยเนื้อร้อยหนึ่ง ได้แผ่นหนึ่งเลยป่ะร้อยหนึ่งอะ หวานเจี๊ยบ อร่อยไหม อืมไส้กรอกอ่ะพลอย
อุ้ยเอาเป็นแบบไส้กรอกแล้วก็ห่อข้าวเหนียวข้างนอกอ่ะ
อืม ว้าว อ๋อเคยไม่กินมะเขือเทศ อืม
แล้วเดี๋ยวเขาเทไส้กรอกลงมา
ค่ะฮะ
หรือว่าลาด
อืมเขาเอาแบบ อืม อืม อันนี้คือไส้กรอกนะคะ โอ้โห เหมือนจะอร่อยเลยอะ เทียนฉางเสาป้าว่า
ถ้าอร่อย ข่าวคือมาแปลว่าอะไร อร่อยไหม
อืม อย่าถาม
หรอ
เขาก็ต้องบอกว่าอร่อยปะ ไม่รู้ไม่อยากกินน้ำมัน มีน้ำแบบน้ำสับปะรดอะสับปะรดมะนาวเหรอ สับปะรดมะนาวน่าจะอร่อย ค่ะแบบเดี๋ยวมันอาจจะพีคก็ได้พีคในพีคอะ เฮ้ยได้แล้วครับ แกะอุ้ยอ๋อ no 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 need แดกเลยกินเลยเนาะ ใครเป็นคนจับอะครับ ระวังร้อน เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะ อุ้ย thank you
ไหม
อ่ะเอาเอา
ไหนคนขายอ่ะ
อ่า
อ๋อโอเค อันนี้เป็น
อันนี้
กาลิ
traditional garlic chicken อืม
นี่ใช่ไหม
ไม่เป่าเลย
เขาป้อนได้ไหมเขาจะกินพร้อมกันอ่ะเขาจะกินด้วยกันอ่ะ
เมื่อกี้เขากินสีอะไรไปอะ
แดง มันต้องเป็นข้าวกับไอเนี่ย
มันมันติดหวานหวานหน่อยอะไส้กรอก
มันเหมือนกุนเชียงอ่ะ
อืมอืม
เขากินอ่ะ
เออมันต้องกินคู่กัน
เหรอ
อืมต้องกินคู่กันแล้วก็กินกับต้นหอมอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าอันสีขาวมันคือข้าว พลอย
เดี๋ยว
要一份
还有要什么？蒜香的，要小中大。
要小就可以了。
小的好。
เขาจะเอาจม
还要加一份薯条。
薯条卖完了，薯条刚好这礼拜忘记进货，不好意思。
哦，好的，没关系。
เท่าไหร่อ่ะ
啊，多少钱呢？
咖喱的一百一，
一百。
เฮ้ย
要直接吃吗？
对，เฟรนช์ฟรายหายหมดแล้ว
เอาเหรอ
谢谢。อุ้ยอ๋อไอติมผัดเหรอ อืมอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้ที่มันมีแบบซูครีมปะ
เออ
อุ้ยโหพวกส้มดูดิ
ขาหมู
ใช่ ไข่ลาย
อะไรอ่ะ
อุ้ยปลาหมึก เดี๋ยวแบบ
เออกูไม่เคยเหี่ยวฟันจนกัน
ตั้งแต่โตอะ เสี่ยวฟันอ่ะ
อืมอีแพงสาวข่าว
อุ้ย
อีแพง
เอาอยากกินนะอุ้ยแตงแตงโมปั่นอ่ะ ว้า
เจอแล้วเธอของดีของเด็ดของดัง
ขยะถังขยะอยู่ไหนวะ 我们这就拿放这里嘛。哦，好的。เอาอะไรเพื่อน ถาดนี้ อุ้ยอันนี้อันนี้
เอาไส้กรอก
ไส้กรอกอันไหนนี่เหรอ
ไส้กรอกแดง
好了吗？来这边来帮你结账。
ไก่
ไก่
ให้กินไก่บ้าง
เอาไม้เดียวพอ
เอาอีกไหมเดี๋ยวไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ เอาแล้วส้มอยากกินอะไรอีกปะ
四百六，四百四百六。
ใครเอาอะไร
อุ้ย ไม่แหละ
นี่อะไรอ่ะ เนื้อ
อืม
อันเนื้อ
โอเค อ่ะ
ไม่รู้
两百二
来这边，我帮你装。
อ๋อ
号码是这个哦，这个
โอเค
我找你钱，等我一下。
กูอยากกินน้ำแตงโมอ่ะป่าเนี่ยมึงดูดิ เอ๊ะ
กินดิ
来八十找你，来拿拿单子取就好，等的话前面稍等。
อ่ะ
อ๋ออ๋อ
要西瓜。
西瓜汁一杯。
สามห้า ถือไว้แค่นี้พอ 谢谢。
ขอห้าบาท
谢谢。แต่ว่าก็แห้งๆมาหน่อยนะ
谢谢หวานมาก
ไม่ได้ดูดเยอะเลยพอบอกหวานอร่อยอ่ะน่ะ
อืม อืม
เธอมันหวานแบบธรรมชาติอ่ะ
หวานแบบหวานแตงโมอ่ะ อ๋อ กินอยู่ อันนั้นจะบอกว่า it's very good
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ที่บนรถไฟเมื่อวาน ขอกินคำหนึ่งแล้วเราก็จะเดินเข้าถนน เอ้ย เมื่อกี้เราเดินเส้นนี้ป่ะพลอย อ๋อ เดี๋ยวเราเดินเข้าเส้นนี้ต่อนะอ๋อ เราเดินเข้าเส้นนี้แล้วใช่ไหมอ๋อ เราเดินเข้า อืม มันหวานแบบหวานแตงโมอ่ะแอม
อร่อยมาก
เขากองทิ้งหมดเลยเนี่ยเขาปั่นเสร็จเขาก็กองทิ้งเขาเอาแต่น้ำมาขายหวานเจี๊ยบมาก
ขิงปะฉันก็ขิงมาอย่างนั้นแหละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเขาว่าใส่ได้พันเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใส่ได้อีกห้าล้านห้าไม่ใช่ห้าล้านนะห้าล้าน
อันนี้มันเรือส่งสินค้าหรือเปล่าคะ เราได้คิวลำดับที่หมื่นเลยเหรอวะ
น่ะหมื่นอะไร
อ๋อร้อยโอ้โอ้อุ๊ยร้อน อุ๊ย
มึงอันนี้คือ the best นะ
ไก่แดง ห
มันคนืละอารมณ์อะแพง
ม คนละกลิ่น
อารมณ์ ร้อน
อืม อืม
รากฟันแตกได้เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันไม่มีผงแบบ อ๋อเขาใส่ผงอยู่
เฮ้ยเนื้ออร่อย
เหรออร่อยปะ
เนื้ออร่อย
แต่ แต่กูว่าไส้กรอกอีพลอยน่าจะอร่อยนะ อร่อยเหรอ
เหมือนร้านเดียวกันกับร้านนี้ปะ
รสชาติเดียวกันเอามาก่อน อืม
ร้านเดียวกันกับเมื่อกี้
มันเหมือนกุนเชียงแต่มันไม่ได้หวานเท่ากุนเชียง ไม้ไม้ อ่า อร่อยไหม
รู้แล้วว่าเป็นไง
อืม
รสชาติอ่ะ เฮ้ยอร่อย
อะ
หวานนิดหน่อยอร่อยดี
อืม อืมตอนนี้
เนื้อ
อันน้อย
แรง
มึงเขาสนุกกันมากเลยอ่ะ
โอจูมึง
อ๋อเออ อืมฟูจูกับบัฟกับฟักน่ะ ขอกินผักหน่อย เอ้ย เนี่ยอยากกินอันนี้อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
อืมหวาน หวานหวาน เฮ้ย ส้ม
มึงควันระวัง
อืม
อร่อย เหมือนมันอะ
เออมันมันมันจะหวานก็ไม่หวานจะจืดก็ไม่จืด อ่ะ
อืม
แต่ข้างในไม่อยากกิน อืม
กินกับอันนี้อร่อย
อืม
ตัดกัน
อืมอันนี้หวาน
อันอันกลางอร่อย
อืม อืมสองคนวันนี้ค่ะ
หวานอ่ะ มันหวานมากเลยอ่ะ
อันนี้หวาน อันนี้อร่อย ชิม ชิมดิไอที่อยู่ในหม้อเมื่อวานอ่ะ
ขอกัดคำหนึ่งอันนี้อร่อยอ่ะ
อืม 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 อันนี้
อันกลางอร่อยที่สุดหวาน
เออ อันกลางอร่อยสุด ไม่กินแล้วอันนี้
อันนี้หวานไม่กินแล้วได้ปะ อือหือ
ไม่กินแล้ว กินอันนี้ ไม่อร่อยเหรอ ร้อน
อะไรแม่อะไร
อือหือทำไมหวานอ่ะ
เต้าหู้
ฟองเต้าหู้แต่หวานมาก ไปกันต่อ
อืมไอ้ไส้กรอกหวานมากอะ
เครื่องรอด้วย ชานมกุหลาบไหมคะ
ไม่เอาว่ะ กินไหมมีตังค์
โอ้ เธอแถวอยู่นู่น แถวอยู่นู่น ห่างแถวอยู่นู่น ขายดีมากอ่ะ อุ้ยหมูกรอบ อืม อะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันถนนคนเดินเชียงใหม่ปะเนี่ย อืม เรากำลังจะไปกินข้าวกัน อยู่ข้างนอกปะน่ะ อยู่ข้างในเหรอ ไม่เห็นเลยอ่ะ หาเพื่อนไม่เจอเลย
แต่ห้างบ้านเขากับบ้านเราไม่ค่อย
โอ้ของกินเยอะเลย
หมายถึงว่า
อุ้ยนั่นไง
เซ็นทรัลเวิลด์ปะ
มีไหตี้เหล่าด้วย
อืมเซ็นทรัลเวิลด์ปะ
ส้ม อ๋อ มีไหตี้เหล่าด้วย
จับมือกันนะเดี๋ยวหลงเลย
อุ้ย คนเยอะมาก ชานมไข่มุกเจ้าดัง และ คนเยอะมาก เดี๋ยวไปหาร้านกินข้าวก่อนนะคะ เดินก่อน